สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ทุกคนมาเรามาติดตามกระแสของน้องธิดาลาวศรีวิไลกันต่อนะครับ หลังจากที่น้องธิดาลาวเนี่ยครับนะเริ่มมีกระแสนะครับ เริ่มมีคนรู้จักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่น้องเนี่ยได้ร้องเพลงจากใจคนลาวนะครับ จากนั้นทุกคนคิวงานน้องก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะ ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องสปป.ลาวทุกคนด้วยนะครับ ที่มีหนึ่งตัวอย่างให้กับประเทศตัวเอง ตบมือให้กับน้องธิดาลาวด้วยนะครับ ผมมี สองสาม เรื่องนะครับ ที่อยากจะมาถามนะครับ เอฟ ซี นะครับนะแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องคิวงานของน้องนี่แหละครับ ล่าสุดเห็นว่างานเนี่ยเริ่มมีละครสั้นแล้วใช่ไหมครับทุกคน ละครสั้นมีถ่าย เอ็ม วี ทุกคนนะ มีถ่าย เอ็ม วี ที่สปป.ลาวด้วยนะครับ มีต่างจังหวัดในประเทศไทยด้วยนะครับทุกคนนะ นี่ครับผมมีข้อมูลในโซเชียลมานะครับจากเพจอ่าของอ่าเกี่ยวกับอ่าฝั่งของผู้จัดการมั้งครับ น่าจะเป็นของกับทางค่ายน้องเขานะครับนะ ก็เขาบอกว่านะ สี่ถึงห้า พฤศจิเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคิวงานเนี่ยโอ้โหยาวเลยทุกคน คิวงานยาวเลยนะ ทุกคนนี่แหละครับ คนจะปังนะ คนจะปัง คนจะดัง คืออ่าเดือนพฤศจินะ น้องจะมีงานก็คืออ่าที่แขวงสวรรณเขต ชนเผ่ามังกร ชนเผ่าตะโอยโอ้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งไปดูในอ่าผมเพิ่งไปดูที่เลาะตลาดตะลีวิถีไทยลาวทุกคน ผมไปเห็นวิธีการใช้ชีวิตของชนเผ่าตะโอยของบ่าวแม็กทุกคน โอ้โห ผมเห็นแล้วแบบอยากจะไปนะทุกคน ผมเห็นบรรยากาศที่สปป.ลาวนะครับ มันแบบคืออยากอยู่กับบรรยากาศแบบนั้นอ่ะ <laughs> หรือว่าเราแก่วะ <laughs> หรือว่าเราแก่แล้ว เราอยากได้บรรยากาศเงียบสงบแบบธรรมชาติแบบนั้น ใช่ไหมทุกคน เราน่าจะแก่แล้วนะ <laughs> ตายตายตายนะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับ เนี่ยครับ วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะครับ มีเข้าห้องเข้าเข้าห้องบันทึกเสียงด้วยนะโอ้เจ็ดเพลงเลยทุกคน เจ็ดเพลง รอติดตามนะครับรอติดตามนะครับเจ็ดเพลงของน้องธิดาลาวเนี่ย จะมีเพลงอะไรบ้างนะครับทุกคนฮะต่อมาครับมีถ่ายหนังสั้นด้วยนะครับถ่ายหนังสั้น นะถ่ายหนังสั้นอันนี้งานในเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้นะครับทุกคน แล้วก็มีงานที่พิจิตร พิษณุโลกด้วยอ้าวแล้วใครที่ติดตามน้องอยู่นะครับอย่าลืมนะครับสิบสองถึงสิบสามนะครับน้องจะไป ที่พิจิตรแล้วก็พิษณุโลกนะโปรโมทให้แล้วนะครับทุกคน นะใครที่ฟังอยู่อยู่แถวพิษณุโลกอยู่แถบใกล้ๆบ้างอย่าลืมไปติดตามน้องไปดูน้องด้วยนะครับนะ มีถ่ายหนังสั้นต่อนะครับ หลังจากกลับมานะครับวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดมีถ่ายละครสั้นอีกนะครับโอ้โห คิวงานเดือนนี้เริ่มมาแล้วครับงานน้องเริ่มมาแล้วครับตอนนี้แต่ว่าการที่อ่าน้องยังเป็นเด็กนะสิบเอ็ดปีนะครับทุกคนถ้างานเยอะๆเนี่ยการเดินทางน้องอาจจะเหนื่อย นะ นะน้องอาจจะเหนื่อยนะครับ มีถ่าย เอ็ม วี นะครับที่ อำเภอลืออำนาจนะครับทุกคนเพลงวัดอำนาจ วัดอำนาจมีถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ วันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะครับมีถ่าย เอ็ม วี ที่สปป.ลาว นะครับอย่าลืมไปติดตามน้องนะครับ ที่สำคัญนะครับนี่ครับสิบสอง สิบสามพฤศจิกายนนี้ ที่พิจิตร พิษณุโลก นะทุกคน นะนี่นะครับเป็นไงบ้างคิวแน่นถึงคิวแน่นยาวเลยนะครับสิ้นเดือนถึงสิ้นเดือนเลยนะสำหรับของน้องธิดาลาวโอ้โห ถือว่ากระแสตอนนี้กำลังปังเลยนะครับนะกำลังปังเลย นะ ก็ ดีใจนะครับกับบ้านศรีวิไล นะครับดีใจมากๆเลยนะครับที่มีนักร้องเสียงนักร้องเด็กเสียงดีผุดขึ้นมานะตอนนี้ เอฟ ซี ชาวไทยเนี่ยรอติดตามน้องกันเยอะมากเลยนะครับทุกคน ฮะ ตอนนี้ เอฟ ซี ชาวไทยอ่ะติดตามน้องเยอะมากๆโอ้โห คือแม่ยกนี้เพียบเลย ผมเชื่อเลยพวงมาลัยล้นคอแน่นอน ถ้า เริ่มนะครับแต่น้องก็เริ่มมีแสดงในประเทศไทยแล้วนะครับทุกคนตามจังหวัดเนาะน้องก็ได้ขึ้นเวทีนั้นเวทีนี้นะครับโอ้โหถือว่าน้องสุดยอดมากๆเลยนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอ่าก็ได้ติดตามมาให้บอกพี่น้อง เอฟ ซี ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่าตอนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยคิวน้องนี่ยาวเลยนะครับ นะ แล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าคิวน้องเนี่ยวันที่วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เนี่ยก็ฟังที่คลิปผมเลยนะครับไม่งั้นก็ไปดูตามเพจ ของอ่า ทางค่ายเขานะครับทุกคนนะก็ ดูนะครับ คือน้องขยันมากๆช่วงนี้ลุยจริงนะครับบอกเลยระยะทางเนี่ยร้อยสองร้อยเมตรนะต้องบอกเลย สุดยอดดีใจน้ำเด้อนะดีใจน้ำลูกล่าน้อยเมืองสปป.ลาว ธิดาน้อยนะครับก็ถือว่า กระแสจัดจ้านนะครับผ่านไปเรื่องนะครับทุกคน มีอีกเรื่องต่อมานะครับ ที่ผมอยากจะถาม เอฟ ซี นะครับนะก็มี ชาวโซเชียลนะครับมาคอมเมนต์นะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะผมอยากจะมาถามนะครับผมก็ไป ดูข้อมูลข้อมูลแล้วนะครับสงสัยผมหาไม่เจอนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะส่วนใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้ด้วยคอมเมนต์ด้วยนะครับคือเรื่องนี้ครับทุกคนก็มีคอมเมนต์มา มาบอกว่านะครับตอนนี้ น้องธิดาลาวเนี่ย นะ กำลังจะ ย้าย ย้ายสัญชาติ จริงเหรอครับทุกคน อ่ะตอนนี้น้องธิดาลาว จะย้ายมาเป็นสัญชาติไทย นะครับ คือใครที่ ติดตามน้องจริงจังนะครับนะก็ ลองคอมเมนต์ดู นะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับผมเห็นในโซเชียลเขาคอมเมนต์กัน ก็ มัน เอาถ้าน้องมา อ่าเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยเนี่ย ทุกคน คนลาวเขาจะดราม่าไหม คนลาวจะดราม่าไหม เอาจริงๆนะจากใจคนลาวเลย เอฟ ซี คนลาวเลยนะครับ นะ ลองคอมเมนต์ดูนะครับถ้าน้องเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทย ดาอ่าคนพี่น้องพี่น้องสปป.ลาว รู้สึกยังไงลองคอมเมนต์ดู นะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาลองอ่านอ่าคอมเมนต์นะครับ อ่าที่ บอกว่าน้องเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยนะครับทุกคนนะก็ ตอนนี้ก็หาก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหคนคอมเมนต์เยอะมากเลยคนติดตามน้องเยอะมากเลยนะครับ อ่ะโอ้โหช่วงนี้ขออนุญาตเกาะกระแส ของน้องธิดาลาวนะครับเพราะว่าโอ้โห ที่จริงเนี่ยผมก็ ดูน้องมาอยู่แล้วแหละนะครับนะ ดูน้องมาอยู่แล้วตั้งแต่นู่นน่ะแต่เพิ่งมารู้เริ่มเริ่มชอบน้องก็คือน้องมาร้องเพลงจากใจคนลาวนี่แหละครับ ทำให้ผมน้ำตาคลอ เพลงน้องทำให้ผมน้ำตาคลอก่อนที่ผมจะไปทำคลิปนั่นแหละ นะก่อนที่ผมจะไปทำคลิป ผมก็เลยแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มีของว่ะ เด็กคนนี้มีของจริงว่ะ ร้องเพราะนะครับนะเห็นว่าตอนนี้น้องกำลังฝึกรำอยู่นี่ นะกำลังฝึกรำอยู่อันนี้ผมจะหาเจอหรือเปล่าในตอนเนี้ย นะผมจะหาเจอหรือเปล่า อืม ไม่เจอนะครับทุกคน ไม่เจอ น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ เน็ตผมก็ชงก็ช้าซะด้วย นะเน็ตผมก็ช้าเลยทีนี้ เน็ตกากๆไง เน็ตหลักร้อย <laughs> อ่ะ ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับทุกคนนะ เขาบอกว่าน้องเนี่ยเตรียมจะย้าย เตรียมจะโอนสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทย จริงหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์ด้วย นะครับว่าจริงไม่จริง นะครับนะ ยังไม่มาเลยอ่ะ ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลย อ๋อถ้าพูดถึงน้องธิดาลาวนะโอ้โหน้องเขามีของนะครับของดีครบเลย นะครับ ผมเชื่อเลยอีกไม่นาน ปังปังสุดๆนะครับคิวนานแน่น เหยียดแน่นอน นะรอดูแล้วกัน ผมเชื่อว่า น้องเนี่ยจะทำให้สปป.ลาวเนี่ย มีกระแส ขึ้นมาทันทีเลยเพราะอะไรครับ นะ หมอลำลาวเนี่ย จะต้องดึง หมอลำในสปป.ลาวจะต้องดึงน้องเนี่ยขึ้นไปเวที แน่นอน เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะ อ่ะสร้างกระแสดึงกระแสกับน้องนี่แหละครับเพื่อที่จะไป ดึงให้คนหันมา สนใจหมอลำลาวมากขึ้นที่สปป.ลาวนะครับนะก็ เห็นในโซเชียลก็แชร์คลิปนะครับแชร์คลิป แชร์คลิปน้องนะครับ แชร์คลิปน้องอยู่นะครับว่าโอ้โหน้องไปที่สปป.ลาวเนี่ยโอ้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยแม่ยงแม่ยก เอฟ ซี เนี่ยเต็มไปหมดเลยแห่ถ่ายรูปกันโอ้โห นี่เป็นไงล่ะ ยินดีด้วยนะครับ กับบ้านศรีวิไล นะ โอ้โห เอ๊ะทำไม ไม่มีอะเนี่ย อืม นี่ผมทำคลิปน้องไป สองสาม คลิปนะครับ คนมาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยนะ ต่างก็เป็น เอฟ ซี น้องทั้งนั้นเลย นะ ต่างก็เป็น เอฟ ซี น้องทั้งนั้นเลย ติดตามน้องนะครับ รอดูนะ ความสำเร็จของน้องวันข้างหน้าจะเป็นยังไง นะครับ หลังจากที่ผมได้ คุยเรื่องเปลี่ยนที่เขาจะเปลี่ยนที่ฝั่ง คอมเมนต์นะครับของแบบ คนในถ้ำนะลาวนะลาวที่อยู่ในถ้ำกันไม่รู้รู้รู้เรื่องอีโหนอีเหน่นะครับทุกคนนะที่มาเมนมาเม้นเกี่ยวกับเรื่องน้องธิดาลาวเรื่องอะไรนะเอาลาวออกนะ นะครับ มีคนมาแบบแสดงความแบบ ไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับแต่ละคนไม่โอเคเลย นะครับชื่อเขาน้องเขาบ่งบอกเป็นตัวตนอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกธิดาลาวมันติดปากติดหูคนไทย ติดหูสปปลาวไปหมดแล้ว เอฟ ซี นะครับ มี เอฟ ซี ของน้องเนี่ยโอ้โหอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับมาคอมเมนต์ผมบอกว่า อยู่สหรัฐหรออยู่อเมริกาก็มีครับโอ้โหทุกคนนะแล้วก็ได้ติดตามผมด้วยเห็นไหมครับ นะผมเกาะกระแสน้องนะเนี่ย ผมได้ เอฟ ซี จากอเมริกาเพราะน้องจริงๆเนี่ย ขอบคุณนะครับน้องธิดาลาวนะครับนะเนี่ยคนนี้บอกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อเลยนะลูก ธิดาลาวเนี่ย เป็น บ่งบอกตัวตนของน้องแล้วนะเนี่ยขอให้ใช้ชื่อนี้ไปตลอดนะชอบฟังแล้วมันดูมีเอกลักษณ์ของประเทศหนูเองนะ นะ นี่ครับแม่เป็นคนไทยแต่แม่ชอบเสียงหนูมากๆเลย ตั้งแต่เปิดมาเจอครั้งแรกหลงรักหนูเลยเสียงก็เพราะโดยเฉพาะเพลงแม่ฮันนี่นะ สีอีสานหนูร้องแต่แซ่บมากๆเป็นไงล่ะ เอฟ ซี นะครับ นะ อันนี้ว่าก็อย่าเปลี่ยนเลยเป็นธิดาลาวนั่นแหละบ่งบอกเป็นตัวตนของน้องแล้วนะครับอ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับเรื่องราวที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ นะก็ตอนนี้ ยังไงก็รอติดตามเนาะการ รอติดตามผลงานของน้องต่อไปนะครับนะคอยให้กำลังใจน้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องต่อไป นะครับนะ นี่คนนี้บอกว่าธิดาลาว น้องก็แสดงออกของชาติตัวเองนะ ให้ชาวโลกรู้ สปป.ลาวแทนที่จะดีอกดีใจนะครับน้องบอกเล่าชาติ กำเนิดของตัวเอง มันขัดตาขัดใจใครน้องทำชื่อเสียงให้ประเทศตัวเองไม่ดีหรอ อะ ทำไมต้อง มาคอมเมนต์ไม่ดีจะเอาคำว่าลาออกนะไอ้พวกนี้ออกจากถ้ำได้แล้วเป็นไงล่ะ <laughs> นะโผล่โผล่หัวออกมาดูชาวโลกกันได้แล้วพวกนี้ <laughs> เออนี่ครับคนนี้ก็บอกว่าน้องเสียงพลังเสียงดีมากเสียงมวลเสียงแบบนี้หายากเสียงคนจะดังต้องแบบนี้แหละเป็นไงล่ะทุกคน ฮะนี่แหละครับก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวที่ผมนำมา พูดคุยนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดือนพฤศจิกคิวงานน้องมีเกือบทุกวันตอนนี้ เชื่อเลยว่าปีใหม่นี้ครับน้องรับงานยาวแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ งานมาตลอดแน่นอนนะครับนะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมฝาก เอฟ ซี นะก็คือเรื่องการโอนสัญชาติจริงหรือไม่จริงนะครับว่าน้องตอนนี้กำลังเตรียมเอกสารเพื่อที่จะย้ายโอนมาเป็นสัญชาติไทยจริงหรือเปล่า นะครับใครที่รู้คอมเมนต์เลยนะครับ นะโอเคครับนะเป็นยังไงบ้างมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณกระแสน้องธิดาลาวนะ <laughs> ผมมี เอฟ ซี ติดตามที่อเมริกาเป็นไงล่ะ <laughs> โอ้นี่แหละครับ พึ่งใบบุญของน้องธิดาลาวแล้วผม สวัสดีครับ